ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว mile stone สี่ของเจของ slasher นะ นี่ก็จะเป็น โอ้ยอย่างเท่เลย โอ้ยมีดาบไฟนะฮะ เดี๋ยวผมจะ มาละอ่าฮะอ่าฮะ เอาเฮ้ยเออพลาด โอ้ยผมพลาด พลาดจนได้เลย โอ้ ตายซะ นี่ไงแค้น ผมหาผู้เล่นเลย นี่ไงเจอแล้ว เอาปิง ปิงอย่างนี้ก็โดน โดนดิ เอาผมก็ปิง ตายซะ เออ ปิง ตายไป เฮ้ยโดนต่อยก่อนเอออันนี้เป็นไรนี่ไม่ไงนะ อ่า มาแล้ว ทำอะไรอยู่ใจหนู ตกใจครับ ไม่เหรอเวลร้อยห้า เดี๋ยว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 ทำไมเวลร้อยห้าได้ อ่าฮะชนะอะไรวะฮ่าฮ่าฮ่าบ๊ายบายนะฮะจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ผมขี้เกียจบ๊ายบายเอาเฮ้ยทำไมอ่ะ